สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะวิเจ้าเจ้าจารีมามา ไม่ให้
รีวิวอะไรบอกเขา ไม่ให้อะไร นี่อุ้ยมันมีไฟด้วยเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าวันนี้จัมเปอร์จะมารีวิวรถวิ่งได้ เป็นรถเปิด เปิดประตูได้ด้วยปะ เปิดได้ไหม ไหนลองจอดลองจอดก่อน present ก่อน เปิดประตูยังไงไหนพี่จำบอก เปิดยังไงอุ้ยมันเปิดประตูได้ด้วย ฝั่งสองฝั่งเลยเปล่า หน้ามาเท่เนี่ย โอ้ไปแล้ว
มาจะตีลังคาสัตว์ตลกให้ดู
ไหนตีลังกาสามตลบเลย อืม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เอาอุโมงค์ไปเลย
อ้าว รถซ้อนรถกันเลย รถทับรถแล้ว <laughs> โอ้ย เริ่มหมดแล้ว
เอาอุโมงค์ไปเลย
ตัวเองก็บังคับออกมาสิ เออ ไปไหนแล้ว ฝั่งนี้แล้วจะตก โอ้ ตกนะ ไป มีไฟด้วย ไหนมีไฟตรงไหน นี่มีไฟด้วยมันนั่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 นดีฟเหรอ มันดีฟเหรอ จำกดอะไรอ่ะ มันเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ช็อตหรอก อืม เป็นไงครับ อาการรถวิ่งไม่ได้ถึงสิบห้านาทีเลย มันเป็นยังไง ผู้ซ่อมบอกหน่อย พังไหม จำกดไปข้างหน้าอย่างไกลๆนี่ นี่ต้องกดไปไกลๆ กดอย่างนี้ลูก
ได้กดใกล้ๆ
เออ หน้า โอ้ นี่ บ้านจัมเปอร์น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้วครับ น้ำท่วมแล้ว นี่ นู่น น้ำท่วมแล้วจ้า ท่วมเข้ามาใต้ถุนบ้านเลย แล้วครับ สรุปพังแล้ว
แต่ก็ยังใช้ได้อยู่
กำลังใช้ได้อยู่ ใช่ไหม เล่นได้โดยการใช้มือ ฝากกดติดตามก่อนเร็ว ฝากกดติดตามช่องแฟนเพจของจัมเปอร์น้องจีน่าสไตล์บ้านทุ่งด้วยนะครับ
เปลี่ยนแบตใหม่
ต้องเปลี่ยนแบบใหม่ อ้าว เปิดประตูได้ด้วยเหรอ เปิดหน้าต่างไอ้เปิดเขาเรียกอะไร เปิดประตูได้นั่นน่ะกดตรงไหนไหน
ตรงนี้
นี่ครับ เมื่อวานพังมาแล้ว ที่เรารีวิวกันพังมาแล้ว พี่จำเล่นซะพังเลยวันเดียว ใช่ไหม ไปดิไป ไป เราจะมาเล่นบนบ้านใต้ถุนบ้านน้ำท่วม ไม่ไป คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ พี่จัมเปอร์มีสองคันเลย อีกคันหนึ่งเปิด เปิดประตูได้ อีกคันนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหม ใช่เปล่า ใช่ นี่ อ่าไหนลองดูดิ แล้วแม่งงอะรีโมทมันใช้รวมกันได้ด้วย เพราะว่าจัมเปอร์ซื้อที่เซเว่นสองคันเลยเนี่ยจำได้ แบบนี้ก็เคยซื้อที่เซเว่นใช่ไหม
อันนี้อันนี้ซื้อที่ตลาด
อ้าวตลาดเหรอ ไม่ใช่เซเว่นเหรอ เออไหนลองวิ่งดิ โอ้ยวิ่งวิ่งได้ อันนี้ก็วิ่งได้ เอาวิ่งไป ใช้รีโมทรวมกันได้ อ่ะไปวิ่ง